สวัสดีค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามในช่องหนุงหนิงรัฐบาลไทยอยู่นะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะในคลิปนี้เป็นคลิปสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ก่อนอื่นเลยคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีเจตนาอื่นใดแอบแฝงอยู่เลยนะคะ ก็เช่นเดิมค่ะ ก็จะให้ตัวเลขเด่นทั้งหมด สี่ ตัวดังนี้นะคะ ก็ตัวเลขเด่นของเราก็ได้เข้าต่อเนื่องมาทั้งหมด สามสิบเจ็ด งวดติดๆแล้วนะคะ ทุกคลิปก็จะให้เลขเด่นไว้ทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ พี่ๆลองเอาตัวเลขเด่นของน้องสักหนึ่งตัวนะคะ ลองไปจับคู่ตัวเลขในใจของพี่ๆดูนะคะ ว่าในใจของพี่ๆมีตัวเลขเด่นตัวไหนบ้างที่อยู่ในใจสักหนึ่งตัวนะคะ ก็ลองเอาตัวเลขเด่นของน้องไปลองจับคู่ดูได้นะคะ เลขเด่นของเราก็มาแน่นอนค่ะ หนึ่งถึงสอง ตัวบนหรือล่างนะคะ ไม่รู้มันจะมาบนหรือล่างนะคะ เอ่อ ก็ลองหาตัวเลขที่อยู่ในใจของพี่ๆลองมาจับคู่ดูนะคะ มาแน่นอนค่ะ หนึ่งถึงสอง ตัวการันตีได้นะคะ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปของเราได้นะคะ ที่ลงไว้เป็นตัวเลขเด่นนะคะ ก็เข้าต่อเนื่องมาแล้ว สามสิบเจ็ด งวดติดๆเลยนะคะ เรามาลุ้นกันในงวดที่ สามสิบแปด นะคะ แต่ถ้าพี่ๆคนไหน ยังไม่มีตัวเลขในใจก็ลองดูชุดจับคู่ของน้องที่ได้จับไว้ให้นี้นะคะ ก็คัดมาจากตัวเลขเด่นก็คัดมาจับคู่ตัวที่น้องชอบนะคะ พี่ๆก็ลองเลือกดูว่าชอบเหมือนกันไหม ถ้าไม่ชอบก็ลองไปจับคู่เองได้นะคะ แต่ว่าอยากให้ยึดตัวเลขเด่นของน้องไว้นะคะว่า สถิติของเราได้ทำมานะคะ ว่ามันเข้าต่อเนื่องจริงๆนะคะ น้องก็ไม่สามารถรู้ได้นะคะ ว่ารัฐบาลไทยเขาจะออกตัวไหนเนาะ ก็ลอง คัดตัวเลขที่พี่ๆลอง คิดดูว่าพี่ๆชอบนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ลองดูตัวเลขที่น้องจับคู่ให้ดังนี้นะคะ ว่าชอบเหมือนกัน แต่ก็อยากให้พี่ๆทุกคนสอบผ่านไปด้วยกันนะคะ อยากให้เลือกตัวเลขที่ถูกนะคะ น้องก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ น้องก็ไม่รู้ได้เนาะว่าตัวเลขมันจะมาตัวไหน แต่ที่แน่ๆก็คือตัวเลขเด่นที่น้องชอบนะคะ ที่สุดนะคะ น้องจะ วงแหวนเพชรไว้ให้เลยนะคะ ตัวเด่นๆเลยที่คิดว่าเอ่อคาดว่าน่าจะ มานะคะสำหรับตัวน้องเองนะคะ ก็ได้ เด่นเลยจริงๆก็จะวงแหวนแหวนเพชรไว้ให้เลยนะคะ ก็ ดูว่าพี่ๆจะชอบเหมือนกันไหมนะคะ ก็เป็นแค่แนวทางให้พี่ๆได้ลองพิจารณาดูนะคะ วันที่ สิบหก กันยายนก็ขอให้สอบผ่านไปด้วยกันนะคะ ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีปังๆ สอบผ่านไปด้วยกันนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ